อ่าได้ยินเสียงลุงดอนไหมครับ อ่าได้ยินเสียงลุงดอนไหมครับ ได้ยินเสียงลุงดอนแล้วใช่ไหมครับทาง YouTube อ่า YouTube ได้ยินเสียงลุงดอนไหมครับเกิดเรื่องหน้าเรือนจำครับ ตอนนี้อยู่หน้าเรือนจำเกิดเรื่องนะครับ คือวันที่มารับน้องบอยหน้าเรือนจำเนี่ย ลุงดอนเนี่ย เอากระเป๋าเนี่ยวางไว้แบบนี้ แล้วลุงดอนก็เดินไลฟ์ ปรากฏว่าพอไลฟ์สดเสร็จแล้วกำลังจะกลับ จากเรือนจำ นะครับกำลังจะกลับจากเรือนจำปรากฏว่ากระเป๋าลุงดอนโดนกรีดโดนฉีกโดนแหก นะครับ นะฮะกระเป๋าเนี่ยโดนกรีดโดนฉีกโดนแหก กระเป๋าขาด แต่ไม่ได้ขาดเยอะขนาดนี้ แต่เป็นรอยแหก นะครับ กระเป๋าขาดแต่ไม่ได้ขาดเยอะขนาดนี้ แต่เป็นรอยแหก นะครับ ลุงดอนก็ระมัดระวังตัว ลุงดอนก็ระมัดระวังตัว นะครับโอปอมันเกิดเรื่องหน้าเรือนจำแล้วลุงดอนอยู่หน้าเรือนจำเดี๋ยวลุงดอนจะแจ้งความดำเนินคดี ถามว่าวันที่ลุงดอนมารับน้องบอยลุงดอนเอากระเป๋าวางไว้ริมฟุตบาทแล้วลุงดอนเดินไลฟ์สด นะวันนั้นคนที่อยู่ใกล้กระเป๋าลุงดอนมีป้าตุ๊ก มีป้าเต๊ะ มีแม่มนแล้วก็มีคนที่มาไลฟ์สดรอต้อนรับน้องบอย ปรากฏว่ากระเป๋าเนี่ย โดนกรีดแล้วโดนทำให้แหกแล้วก็ขาด นะครับโดนกรีดโดนทำให้แหกแล้วก็ทำให้ขาด แต่ลุงดอนยังไม่พูด วันนี้ลุงดอนมาไลฟ์สด ส่งน้องตัวเข้า เรือนจำ นะครับ วันนี้ลุงดอนมาไลฟ์สดส่งน้องตัวเข้าเรือนจำ กระเป๋าลุงดอน วางไว้แบบนี้ ลุงดอนไลฟ์สดส่งน้องตัวเข้าเรือนจำกระเป๋าลุงดอนวางไว้แบบนี้แล้วลุงดอนก็เดินไลฟ์ในพื้นที่ต่างๆ พอเมื่อกี้คนที่อยู่หน้าเรือนจำ หนึ่งแม่มนสองอาเล็ก สามนัด ทะลุแก๊ส สี่ลุงดอน นะ คนที่อยู่หน้าเรือนจำหนึ่งอาเล็กสองนะครับนัดสาม ซาร่า มีอาเล็กมีนัดมีซาร่ามีแม่มนมีลุงดอน นะครับเมื่อกี้เราอยู่กันห้าคนที่หน้าเรือนจำ ก็ปรากฏว่า อาเล็กนัดซาร่าแม่มนลุงดอนไลฟ์สดอยู่หน้าเรือนจำห้าคน พอไลฟ์สดเสร็จ เดินทางกลับ กระเป๋าลุงดอนวางไว้ตรงนี้ พอลุงดอนจะเก็บกระเป๋าลงไลฟ์สิ่งที่เกิดขึ้น นี่ครับสิ่งที่ขึ้นกระเป๋าถูกกรีดจนแหกจนเสียรูป นะถูกกรีดถูกฉีกแหกเวอะ นะครับนี่กระเป๋าถูกกรีดถูกฉีกแหกเวอะถามว่าใครเป็นคนทำถ้าดูกล้องหน้าเรือนจำเห็นชัดเจน นะครับว่าใครเป็นคนมากรีดกระเป๋ามาแหกกระเป๋าลุงดอนคนที่อยู่หน้าเรือนจำหนึ่ง อาเล็กสองนัดสามซาร่าสี่แม่มนห้าลุงดอนมีแค่ห้าคนลุงดอนไม่แหกไม่ฉีกกระเป๋าตัวเองแต่มีคนมาทำลายกระเป๋าลุงดอนคราวที่แล้วก็แหกกระเป๋าลุงดอนฉีกกระเป๋าลุงดอนคราวนี้ก็มาแหกมาฉีกกระเป๋าลุงดอนอีก เดี๋ยวจะขอดูกล้องเรือนจำครับ นะครับเฮียมันหัวเราะเยาะอยู่ครับ นะเดี๋ยวจะขอดูกล้องเรือนจำว่าใครมาฉีกมาแหกกระเป๋าลุงดอน เนี่ยครับท่านผู้ชม นะไม่รู้ว่าเฮียตัวไหนที่อยู่ในกลุ่มประชาธิปไตย มาฉีกมาแหกกระเป๋าลุงดอนตอนนี้กระเป๋ามันเสียแล้ว นะครับกระเป๋าเนี่ยมันฉีกแหกขาดเสียแล้ว นะครับเดี๋ยวลุงดอนตั้งกล้องก่อน ทำลายครั้งแล้วครั้งเล่าหลายครั้งแล้ว ก็มีอยู่ห้าคนอ่ะที่นั่งกันตรงนี้
แล้วไม่เห็นกันเหรอใครมาไหน
ห้าห้าคนที่นั่งรวมทั้งตัวผมด้วย
อ่า อ่าอ่า
คนที่หนึ่งโชคดีล่มพึกคนที่สองนัททะลุแก๊สคนที่สามซาร่า
อ่า เออ
คนที่สี่มนทาแสงเป่ง
เออ
คนที่ห้าผมภราดรเกตเผือก
เออ
ผมคงไม่แหกกระเป๋าผมเอง
แล้วมาดูดูดิ มีมีมีอะไรหายป่ะ
เอาครับเอา ลุงดอนคุยกับพัฒดีนะครับของหายหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ
คือกระเป๋า
กี่แล้ว เออ แล้วพี่ดิ
เนี่ย แหกยับเลย
อ๋ออ๋อมันมันคงไม่ใช่ขีดดึงแล้วมีอะไร
เออมัน
มีอะไรหายป่ะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตรวจสอบเดี๋ยวจะไปแจ้งความที่สอนอประชาชื่น
ครับครับ แล้วแต่ อ๋ออ๋ออ๋อ
ว่าวางกระเป๋าไว้หน้าป้ายเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครตอนทุ่มกว่าและถูกทำลายทรัพย์สิน
แล้ว ลองตรวจไม่ตรวจดู
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตรวจดู
ครับครับแล้วแต่พี่แล้วแต่แล้วแต่พี่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมตามสบายครับแต่ก็ถ้าน่าจะไปแจ้งความตำรวจก็ขอความร่วมมือหน่อยทางขอดูกล้องหน่อยว่าใคร
ครับครับ
แปลกหน้าเข้ามาทุบไปบ้านไหน
ขอบคุณครับ ครับ